OK, I will show. Ah. OK, no. My turn. No, it's not. It's my turn. Oh, sorry. I just we just we just playing a piano. Oh, I did it wrong. Please. Oh, tiếng mèo. Okay, I'm red, red. My turn. No. Ow, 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 ow! You can do it. No, I thought. Yes, no, I'm not. Yes, you no, you. Is it my turn? No! My turn? Stop it! <laughs> my turn? No! Play together! My turn? Your turn daddy. Okay, thank you. ยังไงยตรงยี้ไงยังไงยักไงยังไอยังไงยังไงยังไป้ังไงยัง่งยังไงยังไ้ยัาไงยักอ่ะไปไายชง่อผังไงยยางไนมีแไ่ของไง่นไงยั่ไปพ่อไงยังไงยังไงยงไงยัง้งงไงยังไงยังไงยมาดูผังไอย่านะ อยู่จะฟ้องแม่พ่อได้ยินเมื่อกี้อะ่ะงั้นพอ่พอพ่อพ่อจะไม่ไปถ้าอยู่ฟ้องแม่โอ้โนเนี่ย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 อยู่ไปทางนี้ก่อนไปทางนี้ก่อนแล้วค่อยกลับไปทางนู้นเอาอยู่จะเอาอาหารเด็กใช่ไหมอ่ะไปเลือกเลยเนี่ยเนี่ยอาหารเด็กเลือกเลยเอาเลือกสิอยู่จะเอาไหมเนี่ยเนี่ยที่อยู่ชอบทั้งนั้นเลยเออเอาตัวไหนก็เลือกเอาเอออาหารเด็ก อืมฟอร์เบบี้อยู่เจ้าไหมล่ะอ่าไปทางนี้มามีม๊อยู่ทางนี้พบอ,อ,อืมออไหนอะมามีม๊อยู่ไหนอยู่จะเอาไหมล่ะโอ้นี่พัมกินฮาโลวีนพัมกินเอาไหมเนี่ยเอาไหมอยู่เจ้าเอาไหมพัลลุัมกินฟอร์ฮาโลวีนอะนู่นมามี๊อยู่นูน่น Ố, uh, nuốt luôn à? Bay, bay. lại mang à? อะไรใส่ตาอยู่ดิโอ้เบลที่ฟูมาค่ะ